สวัสดีครับเพื่อนๆ เอฟ ซี นะนะนักตกปลาทุกท่านครับสำหรับวันนี้พบกับ Pkbee Lifestyle เช่นเคยครับ สำหรับวันนี้เรามาเปิดหมายใหม่กันครับสำหรับหมายแม่น้ำวัง ตรงจุดนี้เมื่อก่อนก็เคยมาตกนะครับ แต่สภาพเปลี่ยนไปครับ เนื่องจากว่า น้ำแม่น้ำวัง ซึ่งเพิ่มปริมาณจำนวนมากทำให้สภาพพื้นที่บริเวณแถวนี้เปลี่ยนไปครับ จากเมื่อก่อนเคยมีร่มเงาอยู่ตรงนี้ แต่เดี๋ยวนี้ เป็นแบบตลิ่งพังครับ แล้วก็เป็นชายหาดลงมา ก็วันนี้ลองมาลุ้นกันครับว่าหมายนี้เราจะมีตัวหรือเปล่า มาลุ้นกันครับว่าหมายนี้จะมีปลาเข้าหรือเปล่านะครับสำหรับวันนี้ มาลองมาดูสภาพหมายครับ หมายนี้เราเคยมาตีปลาช่อนกันครับแถวนี้ เดี๋ยวลองดูสภาพหมายกันครับนั่นนะ สภาพหมายครับ ช่วงทางนี้ครับ เมื่อก่อนเราเคยมาตีเหยื่อปลอมเลาะ แนวด้านข้างนี้ แล้วก็ ฝั่งทางนู้น ที่เป็นชายหาดครับ จะมีกอผักตบอะไรเต็มหมด ตอนนี้น้ำได้ทะลุ กลายเป็นชายหาดลักษณะแบบนี้ บริเวณนี้ก็มีน้าๆเข้ามาเห็นมีสภาพร่องรอยครับ มีร่มอยู่ทางฝั่งนู้น ก็คาดว่าน่าจะมาตกปลาหน้าดินกัน ก็ บรรยากาศสภาพหมายสวยครับแถวนี้ แต่ก็มีที่ตก บ้าง มีปลาอยู่ตาม กิ่งไม้ตอไม้แถวนี้ปลากระสูบปลาชะโดก็ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันครับ ก็จะมาไล่กินปลาเล็กปลาน้อยเป็นบางช่วงบางจังหวะ ตามช่องหลอดน้ำไหลตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับนั่นนะ น้ำไหลบริเวณนี้จะมีปลากระสูบ มากินปลาเล็ก ก็ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่า บริเวณนี้ก็มีอาการน้ำไหลเหมือนปกติครับนะนะ น้ำไหลครับ ไม่รู้ว่าจะตกได้หรือเปล่านะครับวันนี้ แต่ก็ยังมีสิทธิ์ที่ว่าจะตกได้ก็คือมันเป็นลักษณะน้ำวนครับ ก็คงจะมีโอกาสได้ตกบ้าง เดี๋ยวก็มาลุ้นกันครับ อีกสิบนาทีเก้าโมงครับ ตอนที่เราลงเหยื่อ เรามาลุ้นกันครับว่าวันนี้จะเป็นยังไง ลองตกระยะสองหนึ่งดูก่อนครับ ตรงนี้เป็นช่วงชายหาด แล้วก็รู้สึกว่าจะมีกิ่งไม้อะไรอยู่ข้างล่าง เป็นรากไม้อะไรประมาณนี้ครับ ก็มีติดบ้างนิดๆหน่อยๆครับ เดี๋ยวเราก็จะลองกันที่ระยะสองเจ็ดอีกทีครับ ว่า ห่างฝั่งไปอีกนิดนึง ตกสู้น้ำไหลได้หรือเปล่า มาลองกันครับ หมายใหม่ครับ หมายใหม่ เปิดตัวหมายใหม่ ก็ต้องมาหาวิธีการมาสำรวจดูครับว่า ปลาจะอยู่บริเวณไหน ตรงไหน โอเค ไม่ตาย พอได้อยู่ เก้าโมงสิบนาที ยังไม่มีอาการอะไรเกิดขึ้นครับ ไม่มีอาการอะไรเลย อืม เงียบเลยอ่ะ ไม่มีอาการเลย เงียบปิ้งเลย โอ้ยน้ำไหลแรงอีกแล้ว ทุ่นจมอีกแล้ว ยี่สิบนาทีผ่านไปครับไม่ดิ้นเลยครับนะนะแถวนี้ชายหาด ไม้สวย ปลาไม่เข้าเลย ครับเพื่อนๆ เอฟ ซี นะนะนักตกปลาทุกท่านครับสำหรับหมายนี้ครับ นั่งมาเกือบชั่วโมงครับ ไม่มีอาการดิ้นเลยครับ ก็เป็นชายหาดลาดลงไปครับ ก็มีอุปสรรคเป็นรากไม้อะไรเล็กๆน้อยๆแต่จากการสังเกตดูครับปลาค่อนข้างจะเงียบเลยครับไม่ค่อย ไม่ค่อยมีปลาครับแม้แต่ปลาเล็กๆแถวข้างๆนี้ยังไม่เห็นนะครับ ก็จะเห็นทางโน้นครับมีกระสูบไล่ปลาเล็กอยู่ หมายตรงนี้ก็รู้สึกว่าชายตลิ่งจะพังลงไปครับ สภาพเลยกลายเป็นที่โล่งๆครับ ชายหาด มากเกินไปปลาก็คงจะไม่มาหากินอะไรแถวนี้ เนื่องจากว่าไม่มีเศษวัชพืชเศษอะไรใต้น้ำครับ เป็นเฉพาะทรายล้วนๆ ตรงบริเวณนี้นะครับ ปลาคงไม่เข้าเดี๋ยวเราลองไปหาหมายใหม่กันดูครับ เพื่อ จะได้นั่งตก ได้วัดได้เห็นอาการทุ่นบ้าง ย้ายหมายกันดีกว่าครับไปหมาย ที่เราเคยไปดีกว่าครับ ครับเพื่อนๆ เอฟ ซี นะนะนักตกปลาทุกท่าน วันนี้ครับ จากช่วงเช้าเก้าโมงกว่า เราไปหมายแรก นั่งอยู่เกือบชั่วโมงครับ ไม่ดิ้นเลยครับ หมายตรงนั้น วันนี้ก็ย้ายกลับมาตรงจุดเดิมครับ จุดที่มีอุปสรรคเยอะ ก็จะลองลุ้นกันครับว่าวันนี้ จะเจอตัวหรือเปล่านะครับ สำหรับช่วงนี้ก็เป็นช่วงเทศกาลลอยกระทงครับ กระทงที่เป็นขนมปังบ้างอะไรบ้างนะครับ ที่เป็นอาหารของปลา วันนี้ก็มาดูกันครับว่า ปลาจะเข้าหรือเปล่านะครับ สำหรับสภาพหมายในลักษณะนี้ ผ่านมาชั่วข้ามคืน เราลองมาลุ้นกันครับ
น้ำมันไหลเนาะ
น้ำค่อนข้างจะไหลแรงนิดนึงครับวันนี้ น้ำไหลแรงเลย ทุ่นจะต้านไม่ไหวแล้ว อีกห้านาทีสิบเอ็ดโมง เกือบชั่วโมงครับ ที่เราลงเหยื่อไปวันนี้ ยังไม่มีอาการครับ มีแต่ปลาออก กลางน้ำบ้าง ห่างๆจากจุดที่เราตกไปบ้างนะครับ มีปลาขึ้นน้ำเห็นตัวบ้างครับ ปลาสวาย ตอนนี้ปลาสร้อยยังไม่เจอเลย เป็นไรครับ ลุ้นกันอีกหนึ่งชั่วโมง ถ้าปลาไม่เข้าก็กลับบ้านครับวันนี้ โอ้โห อะไรไปติดอะไรอย่างนั้น ขาดเลยคราวนี้ ขาดหมดเลย ขาดไปทั้งชุดเลย สิบเอ็ดโมงสิบห้านาทีแล้ว ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย มีแต่ปลาออกข้างนอกครับ โดนครับ โดน แต้มแรกมา โอ้โห หลุด อืม แต้มแรกหลุดซะแล้ว ติดอะไรซะทุกรอบเลยอ่ะ ตกกันระยะสองหนึ่งติด ข้างฝั่งเลยครับ นานะ น้ำข้างนอกไหลวันนี้ ลองดูครับ ติด เลาะตะลิ่ง มีอาการตอกเบาครับ จะได้ตัวหรือเปล่าน้อ กดลงครับ กดลง จมหรือเปล่า อืม ก็กะว่าอยู่สักเที่ยงครับวันนี้ เดี๋ยว โอกาสหน้าค่อยมากันใหม่ วันนี้ เอาเหยื่อข้างฝั่งไว้ก่อน นี่กดลงเบาๆครับ กดครับกด จะลงหรือเปล่า จะลงไหมเนาะ วันนี้รู้สึกว่าสภาพน้ำไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไม่เป็นไรครับ ไม่ได้ตัวก็ไม่เป็นไร ไว้พรุ่งนี้ค่อยมาลุ้นกันใหม่ วันนี้เอาแค่เหยื่อหมด แค่นี้ก็พอก่อนครับ อีกหนึ่งชั่วโมง โดนแล้ว โอ้ยปลาอะไรครับ ขาดเลย ขาดตะขอขาดเลยครับ ปลาอะไรครับเนี่ย โอ้ขาด ตกกันเลาะตะลิ่งเลย ขาดเป็นหนึ่ง ไม่รู้ปลาอะไรตัวเบ็ดขาดเลย นี่ลงไปเมื่อกี้ก็ดิ้นแป๊บหนึ่งครับ ขาดตัวเดียวเงียบเลย บึกแล้วขาดเลยครับ ตอนวัด เทสกันแบบไร้สารครับ ไร้สารขูดตะลิงเลย ดูเขาจะเป็นยังไง อาการจะเป็นยังไง ลงหรือเปล่า ยังไม่จม โอ้ อะไรเนี่ย หรือว่าไหลลงตะฝั่ง ไหลลงตะลิ่งหรือเปล่า โดนจริงๆ โอ้โห ปลาอะไรเนี่ย ปลาอะไรครับเนี่ย อืม ปลาอะไรครับนะนะ อ๋อปลาขยง ขยงหรือเปล่า หนวดยาว โอ้ตัวสวยเลยครับ ปลาอะไรเนาะ หางแดงๆไม่ใช่แน่เป็นลูกปลากดคังแน่นอน ลูกปลากดคังหรือเปล่า ปล่อยไปครับ ลุ้นกันใหม่ ไปเป็นเจ้าตัวเล็กครับลูกมัน บ่ายโมง บ่ายโมงแล้ว เดี๋ยวเก็บของกลับบ้านกันก่อนครับ วันนี้ถือว่ามาอ่อยเหยื่อไว้ ครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ครับ วันนี้ก็คงต้องเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับการย้ายหมายมานั่งที่นี่ก็สองชั่วโมงครับวันนี้เรามาลองตกระยะสามเก้าอุปสรรคหลายครั้ง เราก็เลยเปลี่ยนมาลองใช้คัน สองจุดหนึ่ง เมตร ตกล้อตลิ่งกันดูครับวันนี้ ยังไงแล้วก็คงเอาไว้ โอกาสต่อไปครับวันนี้ถือว่าเรามาอ่อยเหยื่อกันข้างตลิ่งไว้หรือยังไงพรุ่งนี้เรามาซ้ำหมายที่นี่กันครับมาแต่เช้าเหมือนเช่นเคยดูครับว่าจากการที่เราอ่อยอาหารแต่แต่เราไม่ได้อ่อยมากมายอะไรนักนะครับก็พอจะทำให้ปลารู้สึกว่ามีเหยื่ออยู่ใกล้ๆฝั่ง ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้มาติดตามกันต่อครับ